ทีมชาติไทยย้อนยุค สี่ แข้งเก๋ากลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เป็นไปตามคาดนะครับว่าแอนโทนีฮัดสันครับจะเรียกทั้งธีราทรบุญมาทันธีรศิลป์แดงดาสารัชอยู่เย็นกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งเพื่อร่วมเล่นกับเจชนาธิปนะครับก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่มีหนึ่งชื่อที่เซอร์ไพรส์นั่นก็คือเควินดีรมรัมครับอดีตแบ็กซ้ายทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ก็ต้องยอมรับนะว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายทีมชาติไทยเนี่ยยังคงเป็นปัญหาอยู่ตั้งแต่ยุคของมาซาตะอิชิอินะครับจนต้องโยกนิโคลัสมิเคลสันมาเล่นอยู่บ่อยครั้งนะแต่ครั้งนี้เรียกเควินดีรมรัมมาเลยก็น่าจะพร้อมครับพร้อมเป็นตัวจริงในทันทีส่วน อีกหนึ่งแข้งที่แฟนๆทัพช้างศึกเราคาดหวังอยากให้เขาตอบรับการรับใช้ชาติไทยนะครับมาตามนัดเช่นเดียวกันนั่นคือจูดสุมทรัพย์เบลนั่นเองนะครับก็มีชื่อติดทัพช้างศึกในครั้งนี้ด้วยซึ่งที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นครับแอนโทนีฮัดสันเรียกกองหน้ามาติดทีมถึงสี่คนด้วยกันซึ่งปกติเนี่ยไม่เกินสองก็เก่งแล้วไม่ว่าจะเป็นจูดเบลสุภชัยใจเด็ดธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็กลับมาติดทีมชุดนี้หลังจากฟิตสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยเอามุมไม่ติดบ้างที่เซอร์ไพรส์ก็คือทางด้านของวีระเทพป้อมพันธ์หลุดครับก็ไม่แน่ใจว่าเอาธีราทรบุญมาทันมาแล้วถ้าเอาวีระเทพสำรองจะไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะก็เลยไม่เรียกวีระเทพมา รวมถึงทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ ในตำแหน่งกองกลางนะไม่มีชื่อของทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ รวมถึงทางด้านของโจนาธานเข็มดีครับอันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ที่กองหลังราชบุรีที่กำลังเล่นดีๆเนี่ย ก็ดันไม่มีชื่อนะครับสุพรรณทองสงกับพรรษาเหวิบูลย์กลับมาติดแทนนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกี่ยวข้องอะไรกับนักเตะบางคนที่ถูกเรียกเข้ามาในชุดนี้จนทำให้โจนาธานเข็มดีต้องหลุดออกไปหรือเปล่ารอดูปฏิกิริยาของโจนาธานเกิดขึ้นในโลกโซเชียลไหมเหมือนครั้งที่ผ่านมา รอติดตามครับแล้วก็รอดูครับว่าทีมชาติไทยในยุคของแอนโทนีฮัดสันสองเกมหนึ่งเกมกระชับมิตรกับอีกหนึ่งเกมสุดสำคัญในการเยือนศรีลังกาผลงานจะออกมาเป็นไปตามเป้าหรือไม่แล้วเพื่อนๆชอบทีมชาติไทยชุดนี้มากน้อยแค่ไหนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ